เรามีโซลาร์เซลล์บนหลังคานะครับ กองฟืนครับใช้ฟืนเยอะเหมือนกันเนี่ย เตาอบ นี่นะครับเป็นมอเตอร์โซลาร์เซลล์10แรงของเรานะครับ วันนี้จะมาใช้แทนมอเตอร์15แรงตัวนี้นะครับ อันนี้มีหน้าที่อะไรเนี่ยดูด ไอร้อนมั้งฮะ ดูดไอร้อนเนี่ยเป็นตู้อบด้วยน่าจะเป็นตู้อบเลยเขาเรียกตู้อบเหรอตู้อบตู้ boiler หรือเปล่าเขาจะตู้ boiler ป่ะ boiler หรือเปล่าไอร้อนเพื่อจะไปใช้ในโรงงานนะครับ นี่ฮะเป็นไอพุ่งออกไปอย่างนี้นะครับ ตำแหน่งที่จะแขวน control นะครับโซลาร์เซลล์บนหลังคานี่ก็ทั้งหมด9แผงนะครับ9แผงแบ่งเป็น3 string string ละ3แผง
โซนสูง
อันนี้เป็นระบบโวลต์สูงนะครับไม่เกิน
ต้องใช้โวลต์สูง
150 โวลต์ได้ปะ
150 3แผงแผงละ550
โอเคนะครับก็สลับกับไฟบ้านนะครับ
แขวนอย่างนั้นเลยนะ
ให้ดูวับวับเอา วับวับว้า
เก้าแผงกันนะ
ว9แผงครับ ประมาณ130 โวลต์นะ
130 โวลต์
130 โวลต์โวลต์ลอย วัดโวลต์เลยนะครับ อันนี้พี่ถือเอง
156 โวลต์
โอ้150 160แล้วชลี163
160
160ถึงแล้วตามแรงแดดครับ วันนี้ก็มีเมฆบาง บ้างนะครับเพราะฝนจะตกทำงาน2ระบบนะครับโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟบ้านนะครับผสมไฟอัตโนมัติ เมื่อไม่มีแดดหรือแดดอ่อนก็จะดึงไฟบ้านมาใช้แทนนะครับ ในที่นี้ก็คือจะถูกแปลงเป็นไฟ DC ประมาณกี่โวลต์เฉลี่ยตั้งไว้เท่าไหร่ไฟบ้านเนี่ย60-70 โวลต์ป่ะ อันนี้ boiler เฉลี่ย เอาไอ้น้ำไปอบแป้งขนมจีนอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อ
มันขนมจีนเส้นมันจะดีเหนียว อร่อยกว่า
เอา
ปกติเขาจะใช้ไฮเตอร์ไง ใช้ไฮเตอร์ไฟฟ้านี่เขาใช้ไอ้น้ำอบเส้นขนมจีนเอา
โอเควันนี้เราจะเปลี่ยนมอเตอร์เป็นมอเตอร์โซลาร์เซลล์ของเรานะครับ
10 แรง6ตัวทั้งหมด
10แรง6ตัวทั้งหมดนะ ว้าว
ข้างนอกนี่2ตัวข้างใน5ตัว7ตัว
นี่นะครับสายไฟมอเตอร์นะครับ3เส้นนะครับก็มาตามท่อนี้นะครับ มาตามท่อนี้เลยนะครับ เวิร์บ เวิร์บ แล้วก็มานี่ครับ สายมอเตอร์3เส้นนะครับนี่ฮะ
10แรง
สายพานเบอร์75เอา โอเคครับใส่สายพานเรียบร้อยนะครับที่คันน็อตมอเตอร์นะครับ
ไล่ยันใส่สายพานเลยโจ
ครับลองไฟโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับดันเบรกเกอร์ขึ้นนะครับมาเปิดสวิตช์ปึ๊บมี volume เร่งรอบนะครับผมจะมาถ่ายรอบนะครับ ออกตัวแล้วครับ ไฟโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับเร่งรอบไปนะครับโอ้ นี่ครับ ดูดไอร้อนเข้าไปใช้ใน การอบแป้งขนมจีนนะครับ
เนี่ยแม่นี่บอลปลอมนี่
เนี่ย 10แรง
เนี่ยบอลปลอมแค่เนี่ย ก็เดี๋ยวนั่งไงให้จดโหมด DC
นี่ครับ ก็รอต่อไฟบ้านเข้าแล้วครับ เพราะว่าทำงาน2ระบบนะครับ ไฟหลวงเข้าแล้วครับเอา ยกเบรกเกอร์ขึ้นทั้งสองแล้ว คุณชาลีครับยกไปแล้วครับเดี๋ยวดูรอบไปดูรอบเวิร์บเชียบนี่ รอบจัดเลยครับเนี่ย เอียงไหมมอเตอร์เอียงป่ะเลย โอ้ วิ่งเลย รอบจัดแล้วครับนี่
อันนี้ไฟหลวงยังไม่เข้า
ทำไมไฟหลวงไม่เข้าอ่ะอ๋อไฟแดดมันแรง ไฟหลวงแค่เข้าไม่ถึงอะไรอย่างกี้แยมนี่อ่านดิ
ตอนนี้ไฟหลวงก็อยู่ประมาณ53 บาท
เอาแอมเดี๋ยวแอม
นั่นแหละอัน 0.3
แอม 0.3 แอมเลย
ถ้าเพิ่มไอ้
ไฟหลวงไม่เข้าเลยนะครับเพราะว่าโซลาร์เซลล์แดดมันแรงต้องใช้ไฟโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ
3 แผง เพิ่ม3 แผง ตัวนี้มันงานมันหนัก
แดดหุบนะครับแดดหุบไฟบ้านก็จะวิ่งเข้าประมาณ4แอมป์นะครับ228 โวลต์4แอมป์ 550 วัตต์ มอเตอร์10แรงนะครับเนี่ยมอเตอร์10แรง เนี่ยยกเบรกเกอร์ขึ้นทั้งคู่เลยครับทั้งโซลาร์เซลล์ ขวามือนะครับแล้วก็ไฟบ้านซ้ายมือ จะเพิ่มแผงไหมชาลี
เดี๋ยว
ชาลีจะเพิ่มแผงเปล่า
ต้องเพิ่มอีก3แผง
ตอนนี้9แผง เพิ่มอีกกี่แผงนะ
3
อีก string หนึ่ง อีก string หนึ่งนะครับ จะได้บอกว่า แรงตัวนี้ ชาลีบอกว่าประมาณ 1,800 รอบนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นแป้งขนมจีนนะฮะนี่ก็เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ โซลาร์เซลล์หมดแล้วครับของชาลีนะครับ10แรงเหมือนกันนะครับ10แรงเหมือนกัน ตัวนี้กี่แผงนะชาลีกี่แผง ฮะ8แผงเหรอตัวข้างใน8แผงนะครับนี่ control อยู่ตรงนู้นนะครับ control อยู่ตรงนู้นนะครับ ของมอเตอร์อันนั้นไปขับพัดลมมีแวบไม่ใช่เหรอเนี่ย วิ่งเลย แป้งขนมจีนครับ เสียดายครับยังไม่ได้ทำงานครับผมก็เลยไม่เห็นเส้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายเส้นให้ดูแล้วกัน นี่ก็อีกตัวนึงครับเนี่ย โอ้ โอเคครับ
เปิดแล้วนะครับเอาออกเส้นแล้วครับตอนนี้ออกเส้นแล้ว อัดเป็นเส้นแล้วครับผม ชัดเจนครับ
ถ้าพอรอบัญชาไหมใช่ไหมคืออันนี้มันจะออกเฉเลย มันถามนี้มันไม่มีเลย แรงลมจะทุบก้อนไม้เนี่ยบอกนี่ใช่ไหม
แปลก ลด มันลดความเร็วได้
มันใจ อันนี้มันต้องได้ นี่แต่ว่าอะไรอย่างเดียว
นี่ครับลงแล้วครับ วันนี้ทดสอบเต็มระบบ เส้นนะครับ สายพานลำเลียงเส้น
นอกจากว่าเปิดได้หมา
โอ้ standby กี่ตัวเนี่ย1 1 2 3 4 5นะครับจากค่าไฟ 50,000 บาท จะเหลือประมาณ 10,000 บาทพอนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นขนมจีนนะครับโอ้ได้มาตรฐานนะครับ ยอดสวยงาม ขนมจีนมาตรฐาน สวย แพ็คใส่กล่อง รอขายครับ เพียบเลย สวยสวยสวย ผลิตได้มาตรฐานมากครับสะอาด มอเตอร์โซลาร์เซลล์นะครับ10แรงนะครับก็จะสามารถลดค่าไฟลงได้เกิน 50% แน่นอนชัวร์ อันนี้เป็น cooling ครับ cooling ว่าใช้มอเตอร์ชาลีเหมือนกันนะครับไว้ ตัวนี้นะเป็น cooling นะครับ แทงน้ำปีนขึ้นไปอย่างเนี้ย ใช้มอเตอร์ชาลีเหมือนกันนะครับ แรงใช่ไหม กี่แรงครับเลยข้างบนเนี่ย
ขึ้นได้ปีนขึ้นไปเลย
เสียว
ไม่โดนรับประกัน
2แรง2แผง3แรง2แผง3แรง2แผง พอแล้ว หากใครสนใจมอเตอร์โซลาร์เซลล์ขนาดต่างๆนะครับ5แรง7แรงครึ่งหรือ10แรงก็แล้วแต่นะครับก็สามารถทักมาที่ไลน์ผมได้เลยนะครับ ส่งครับส่งถึงที่ครับ control แล้วก็ตัวใหม่10แรงนะครับ
เอาไปลงไม่อายเขาไงดูตู้ดิ
10 แรง ส่งตรงถึงที่นะครับนี่ยกแล้วครับ10แรงนะครับหนักมากนี่ครับตัวนี้ปาเข้าไป30กิโลได้ป่ะถึงไหม40ว้าว
40เลยเหรอ
ผมยังแข็งแรงอยู่นะ
โอ้โห เชื่อหลังยอกไปแล้ว